กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขุสุคนเบอร์สมองสุบอน มาพบมาพอกับแม่น้องบีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงเดือนช่วงบ่ายๆแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่เฮือน อ้ายแหละพี่น้องแม่ลงเดือน พามาหยังเลยพี่น้องเอ้ยเอาใช้ฉลดโต้นะเฮ้ย อันนี้
แม่นบ่พ่อใหญ่
เออ
สบายดีพี่น้อง
เขามาสิเด้สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่น
นั่งนอนก็นอน
ฝากติดตาม
สองคนน้องละ
ส่องของน้องหลานี่นะพี่น้องเด้อ
สองพ่อน้องหลานแม่
อ่า
แม่น้องเดือนกำลังสอนเพิ่นขันครอชนู
สวนขันและขันโฆษณาพี่น้องคาสิโนเพิ่น
ขันคาสนู เพิ่นเฮาก็มาผ่านเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดน้ำหลังเฮาเนาะ
ของโฆษณาพี่น้องเลย แม่
งานงาน
แต่เพิ่นก็ผ่านแล้ว
หมด
โฆษณาเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
เพิ่นเพิ่นบ่เห็นหงค่ะเพิ่นบ่จื้อก็เลยบอกเพิ่น
สายตาบ่ค่อยดีพี่น้อง
วัยรุ่นวัยรุ่นเล่น YouTube เนาะพี่น้อง
มารุ่นมารุ่น
วัยรุ่นเล่น YouTube มันก็แนวนี้แหละมันจะตัวหนังสือเพิ่นน้อยๆ
อืม
มันก็ตัวน้อยผมไปเบิ่งคนเจ็บท้องหมู่พี่น้อง
อ่า
เจ็บท้องมาสิบห้าชั่วโมงเลยพี่น้อง
น้องกด
ว้าสุเนาะ
ยังบ่คลอด
เจ็บจังได้เหงาเลยเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อืม
น้องเพิ่นเจ็บท้องพี่น้องสิบกว่าชั่วโมงแล้วยังบ่ได้ก็สิบ่เจ็บดอกคือนอนมีใช่หมออยู่พี่น้องเอ้ย
เจ็บตัวบ่อยากรู้
กดให้มันคืน
เจ็บอยู่ รีนอน
นอนบ่ได้หลับมันเจ็บ
รีนอน
สิบกว่าชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเบิดคืน
บ่อยนอน
หลับปึ๊บนี่เจ็บมาโลด
หักบกปาก
คือมันหู
คือมันหูว่าเขารับบ่
อืม
สู้ๆเนาะพี่น้องเจ็บท้องได้ลูกไผว่ามันง่ายถ้าผู้ใดแบบว่าเคยได้ลูกก็สิฮู้เนาะพี่น้อง
เห็นยังไงเนาะ
เป็นแม่ใหม่เนี่ยเพิ่นก็ มันก็สิ ยากแน่พี่น้องเอ้ย
เอาบ่ฮู้ว่าสิออกตอนใดนี่แหละ
แม่น
นี่บ่ปกติบ่นี่บ่
ถ้าบ่ไหวก็ ไปหาหมอเนาะ
อืมหาหมอเนี่ย
แล้วก็แม่
เบิ่งบ่ไหวสิไปหาหมอ
น้องละน้อยเนาะ
ปกติเพียงหน้าแล้วกินเนาะ
ไปให้เพิ่นเบิ่งว่า
มันเป็นได้เป็น
ใกล้สิคลอดแล้วบ่เนาะ
หัวใจ
ทางที่ชัวร์นะก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย นอนลี่อยู่จ้ะ
นอนนี่
<laughs> นอนลี่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้นอนเพิ่นเจ็บตั้งแต่จักทุ่มก็
เดี๋ยวเนาะ
ประมาณ
สองโมงจะพามา ต้องเขานอนน้ำแม่อยู่บ้านพวก
อืมตีสองพี่น้อง ตีสองเพิ่นพาออกมา
พามากับแม่เฒ่าแม่ก็ไปนอนเลยเท่านั้นของมึงนี่แหละแม่ก็ได้
เข้าไปนอนกับแม่เฒ่าเนาะ
นั่งนี่แหล้วเขานอนน้ำแม่อยู่บ้านแล้วออกมากันออกมากันนั่งที่แล้วไปนอนเท่าเดี๋ยวนี้แหล้ว ใหญ่ก็ไปนอนนั่งเผาอยู่ที่แหละ
ล้างมือ
เจ็บเจ็บเป็นเจ็บคู่เหยียดคู่เหยียบทีแล้วจะว่าสิพาไปหาหมอ
เอาเลย นี่
แม่น
ได้เลย
บ่ว่าแล้ว
ขึ้นให้ไว้ว่า
คันนั้นแหละว่าเมื่อยว่าหยังก็ไปหาหมอเนาะ ทางที่ดี
โดย
เหนียวเลย
อิหยังก็บ่เท่าหมอเด้
นี่แหละตัวหมอแหละ
นั่น
ทางมนต์กรว่ะ
ทำไมเนาะ
เพราะว่าเจ็บมาก็หึงแล้วตั้งแต่ตีสองเลย
น่า
เรียนอยู่กับอะไรเนาะ
แต่ก็คือสิยังบ่จนดอกคันจนน่ะบ่อยู่ปานนี้ดอกเนาะ
เจ็บก็ได้เจ็บดินเจ็บหัวอยู่
แม่น
เจ็บแบบทรมาน
ว้ายมันกี้มาบัดใด
เออ บัดนี้บัดบ่เคยได้ใหม่ๆแล้วมันบ่จักแนวทน
โอ้ ย บ่
มันเจ็บคอเจ็บแห้งก็บ่จัก
อัน เฮาบ่เคยได้ผู้ที่สองเฮาก็มีแต่สิได้อีเรื่อยเฮาน่ะเฮาเจ็บมาน่ะ
<laughs>
อักบ่ได้ เจ็บมายามใดปุ้ยว่าสิได้แท้ๆว่ะ
อืม
มาหาหมอหมอเพิ่นโอ้ยยังบ่ได้โอ้ยว่าสิได้แท้ๆว่ะความเจ็บนี่
อืม อืม
อยากให้ออกไวๆเนาะ
เอาได้
ความในใจเฮามันให้ออกก็อยากให้ออกไวๆเนาะ
เอ้า
ก็เจ็บไง
ว่าโอ้ทั้งมันจะหน่อยเขาละแบบนั้น นี่แหละหมอนี่แหละ
เป็นนั่นแหละ
ก็ไปโรงหมอหั้นแหละ
กวดเป็นยังเบิ่ง
ไปเพิ่นกวดไปให้เพิ่นนั่น
ส่งส่งขอด
อย่ามันเมื่อยแห้งเลยนะมันเจ็บเพิง
เหนื่อยอะไร
นะ อย่ามันเมื่อยแห้งแล้วพาไปโลดอย่าให้มันเมื่อยแห้ง กับพี่น้องกันเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องกันนี่แหละเหงาเดียวกันนี่แหละ
ที่พี่น้องกันนี่แหละ
วัดกอ
มาเยี่ยมมายาม
ผู้นี่ก็ ลูกลุง
อืม
สพจนาเป็นลูกลุงพี่น้องอันนี้นะห้องเพิ่นอา
อืม
อ่า
ใหญ่อันนี้
อีเด้อ่า
ผู้นั่งอยู่นี่แหละอา
ของพ่อพ่อเพิ่นเป็นเป็นอ้าย
สัญญาณหน่อยบ่เนาะเอาแล้วไปอีกแล้ว
คือแม่เฒ่ามันก็เป็นน้องน้องอ้าแต่มัน
แม่น
โอ้คนเขาใหม่
เฒ่าเฒ่าลูกเอ้ยลูกน้องของเหงา
มัน
โดย
เดียวกัน
มันติดมือมันแล่นลึบไปเลยนะ
คนนี้ก็ร้าน ร้านแม่เฒ่านี่เลยลูกแม่เฒ่าคนน่ะก็เป็นร้าน
แต่ก็
สามตัวนั้นนะ
ลูกอาก็ถ้าแม่นก็เป็นน้องหั้นแหละเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เกิดก่อนแล้วเพิ่นเป็นอ้าย
น้อง น้องแล้วนี่ แม่นเป็นอ้าย
บ่ได้
หากดปับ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 
เป็นสีแดงบ่เนาะ
ทรมานได้พี่น้องเอ้ยสิได้ลูกก็ได้
เป็นสีแดง
เพื่อ
ผู้ใด
เพื่อจะได้เนาะ
ตัวนี้บ่เกี่ยว
ต้องคิดเห็นได้พี่น้อง แม่ครับว่าแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เป็นลูก <laughs> ลูกต้องคิดเห็นแม่ให้หลายที่สุด
อืม อืม
เพิ่นก็ยังเป็นวัยรุ่นแน่เนาะ
อันแม่เฒ่ายังว่าลูกง่าย
จักปีแล้วเนาะนะ
เขาสิ
เก้าสี่เก้าสี่
ยี่สิบสี่แล้ว ก็บ่น้อยเลยเนาะคันว่ายี่สิบสี่แล้ว จำนี้แหละกำลังได้ลูกง่ายเขาเจ้าว่าได้
เห็นบ่ เห็นนะ พักแน่
พอดีเลยเนาะ
แม่น
เรื่องจื้อให้ปะ
ว่ามันเฒ่าคันเฒ่าดียังว่าบุ
ตัวตัวตัวอีก
คันสามสิบปลายแล้วเขาบ่ให้ได้ลูก
คลิปกูเขา
อันนี้นะยี่สิบปลายพอดีได้ลูกง่าย
เป็นลูกเนี่ยอันนี้เจ้าไป ธรรมดาเนาะ
แม่น
นี่เพราะว่าเจ็บจังแต่เป็นมาผม
เรามันจะลงเรือตัวนี้ตัวนี้คือถุง
ที่คำนี่เลยยังบ่ได้อยู่
น้ำใหม่ น้ำลงไปเลย
ถามเพิ่นจะก่อนเพิ่นว่าอยากไปแต่
เพิ่นยัง
พาเพิ่นไป
เพิ่นยัง
อืม
ยังเพิ่นยังเซยอยู่เนาะ
เพิ่นเพิ่นอยากไปจังน้อยเพิ่นว่าเพิ่นพัง
มันเจ็บหุ่มๆเลยไป
เพิ่นพังก่อนเพิ่นว่าย่านไปย่านเพิ่นว่าบ่ทันได้แล้วสิเจ็บหวนว่าเพิ่นว่า
อืม เป็นอะไรต่อ เนาะ เป็นบ่
เพิ่นว่ายันหวนอยู่บ้าน
เป็นไปเป็นอาหารน้ำไก่
ตีค่ะ
แต่แม่ ไปแล้วจะไปหาหมอสิพาไป
อืม
โอ้ย
ถามเพิ่นว่ายังบ่ทันอยากไป
เดี๋ยวพอให้พี่น้องก่อน
ก็เพิ่นก็สิอันนั้นเนาะเพิ่นก็สิยังบ่เจ็บแฮงอะไรพี่น้อง เพิ่นยังยังบ่พร้อมไปหาหมอ
เอ๊ะ
ก็สิว่า
แต่ว่าไป
ก็
เจ็บ
เข้าไป
สิบ่พอเจ็บมาแห้งอยู่แต่ว่าห้างมันว่าบะ
จนเจ็บจนแบบ
ว่าอันแล้ว
บาดนี่ น้อยละบาดบะ
อาจนแบบว่าอดบ่ไหวบ่ได้สิออกแล้วแหละออก
เพิ่นจน
ต้องให้
ไป
อดบ่ไหวเพิ่นแหละ
อดไปก่อน
ไปแม่น
หมอก็หมอกับบ่ใกล้นั่นดอกคันแบบไปบ้านเฮาก็ได้
เอาคือเงาเด้อที่ขาจะเจาะลงไปโรง
บ้านเฮาไหนเนาะ
เอื้อยนั่นมันว่าบ่ได้เจ็บเอื้อยจะไปหาหมอ
หมอ ข่อยนะก็ว่าเจาะเจาะสิไปโรงหมอหั้นแหละ เจ็บเจาะเจาะแก่ไปฮอดโรงหมอไปหมอไปซักวัคซีนเบิด
ได้ซะ
อือฮึ
เหลือผู้เดียว
อืม
ไปหาบ่ไหวฉันก็เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้
อะไรไปได้บัดนี้
แต่แม่จะมาซูนใส่หมอไอ้เฮียดมาเฮ็ดหยังผู้เดียวเอาออกบ่ได้เจ็บเนาะยืนอยู่มาสั่นอยู่ดิดๆขาคนน่ะตีนอยู่ดิดๆๆเจ็บแฮง
อืม
มันมันนำเอาโหลดอันไอ้ติ่งอีก
จ้าเอื้อยดิห่วย เอื้อย
แก่ไปปักซองไกล
เอื้อยผัวนี่นะ
ไกลปักซองนะคือจังว่า
มันคงเจ็บ
ไกล
อือ
ไกลเลย
ไกลกระโดกกระดิ <laughs> บ่ฮอดจักเทื่อ
ไกล อือเอื้อยไปสวรรค์น่ะป้าโธ่ว่าถามเขาสองสามเทื่อเพิ่งบ่ได้สิฮอดว่า
ไปฮอดปักซองนะ
อันเฮาเฮาเจ็บเฮาขี่
สวรรค์นี่
ไปฮอด
รถไปมันละไกล
เขาสู้เขานาห้องคอนะก็ไปฮอดนาห้องคอน้ำปลาแต่จ้าออก
น่ะมันสิออกแล้วบัดนี้
โจมขึ้นแค่แล้วก็คนน้อยออกแล้วก็ลงแค่เขาเขาจะหลอกเขาไปข้าวเดียวคือมาออกไวเด้เอ้ามันเจ็บอยู่โดดดิไปเขาห้องมันก็ออกโลดออกออกมาโลด
แน่ แน่ แน่
สบายเลย
มันสบายเนาะ
อืม
เขามันสิออกอยู่แล้วเลย
ออกมากัน
เอื้อย
ลูกออกวิก็บ่ได้เวียงบ่ได้วิ่งย่างเซย
ไปฮอด ไปฮอดนั่นสวรรค์นั่น
อืม
ไปนั่นยังบ่ได้ออกหั้นนะ
อืม
ยังบ่ถึงเวลานอนเลยว่ากูเว้ยว่ากู กูอดทนมาตั้งแต่ปากซองฮอดสวรรค์ <laughs> มึงก็ยังไงกูรอเนาะว่าว่า
มันได้จังหวะนั้น มันไปแล้วเขาก็
ขี่รถไป
คือ
บอกแบบนั้นแล้ว
ชั่วโมงต่อชั่วโมงไปส่งหาสวรรค์
วันนี้นั่นมันไปนะห้องหมอ
ไปแล้วถ้าลูกเฮาแข็งแรงกันนี่ได้ไปคลอดบีเอ็มนั่นลูกผัดเกิดไข่โตเหลือง
อืม
แม่บ่ได้อยู่ภายสามคืน
อืม
ไข่อยู่บ่ได้
อืม
จนแบบว่า อืมเป็นนั่นก็เป็นละเมื่อว่ะ
มีกิจกรรมหยังกับกินหวานนะบ่
อืม อืมกินบะกินบานเอา
อยู่กำไผ กินหวานน่ะดีแล้ว
อืม
ดีกว่ากำไผกำไผเฮาอันเฮาอยู่บ่ได้ว่าภาษาบ้านเฮานะพี่น้องขอโทษนำหลายๆ
อืม
ไผไม่ยิบเปื่ มันเฮาอยู่บ่ได้
อืม
เฮาบ่กินร้อนเกินเขาเจ้าบอกอยู่แล้ว
เฮาอยู่ค้างไผอย่างนี้มันฮ้อน
เขาเจ้าบ่ให้ข้าวร้อนเกิน
เขาไปเขาฮอดฮอดแล้วคำไพ่
บะภาษาบ้านเฮาบ่คันบ่ฮ้อนเพิ่นบ่ดี
อืม
เออให้วิทย์ให้วิทย์เจ็ดคืนก่อนเขาเจ้านั่นให้วิทย์เจ็ดแล้วก็จังให้เอาเข้า
นั่นแหละจะอยู่กินอยู่กำหวานมันดีที่สุด เห็นบ่บ้านเฮาผู้บางคนนะอยู่กำไผ่แล้วอยู่บ่ได้ผู้ที่ไผมันยิบเปื่อยแล้ว
อัน
อืม
อยู่บ่ได้มันฮ้อนอดอดฮ้อนบ่ได้แล้วก็ออก
อืมเอาก็
ก็มาป่วยบัดนี้มันบ่เซาง่ายเด้บาดเฮาเนาะมันอยู่
แม่น แม่นแล้ว
เอื้อย
หม้องเนื้ออ่อน
เอื้อยก็อยู่กำไผก่อนแล้วก็มาอยู่กำเย็น
เออ
ผู้อันผู้บางคนก็เป็นปีจั่งเซาเด้บ่มันเนื้ออ่อน
แต่ว่า แต่ว่าเขาสะสะเขาเข้าไปเพราะมันอุ่นเฮาเอาสะอาดปูเด้
อืม
สะอาดปู
เฮาน่ะอยู่กำเย็น กินหวานก็จ้านี่ก็ดีได้ กินมื้อเข้ากับมื้อออก
โอ้ เจ็บแล้วบ่ฟูฟู
เออมือออกก็กินตัวแก่
มื้อออกก็เจ็ดพันมื้อเข้าก็เจ็ด
ตัวแก่มือออกลูกนี่กินตัวแม่
กินตัวเข้า
บัดมือออกไผ่กินตัวผู้
กินตัวตัด
มันก็ตัด
หากมันบ่ทันละชวนเบ่งบ่ มีแต่เจ็บ
เนี่ยจ่อยอย่างนี้
มีแต่เจ็บจ่องซื่อๆ
อืมเจ็บจอเจ็บหดกด
ห้องไม่เท่าแล้วห้องไม่จ่อย
อือ
แอวเลย
เฮานั้นกินหวานยาเฮา
คือแอวสิขาดตอนนี้
เออ
อยู่กำเจ็ดมื้อ
คัน
อืมเจ็บ
คันเจ็บ
กินมื้อ
มั้ง
คันเจ็บนั่นน่ะนั่น
ละสามเทื่อ เทื่อละเจ็ดพัน
ยัง
ไม่ได้กินมือเดียวได้เจ็ดพันแล้ว
แต่มันทรมาน
อันหวานยาเฮานี่
ว้าย
เออ
คันเจ็บจ่องเจ็บหยังน่ะยังเฮิงอยู่
เขาจะกินกินสามมื้อใช่บ่
คันเจ็บชวนมีแต่อยากเบ่งนั่นใกล้
กินเจ็ดมื้อ เช้า
มื้อละ
แล้วนะ
สามพันเพเออเช้าเจ็ดพันเพลเจ็ดแลง
อันนี้มันทันได้ยังเจ็บอันไหนอยู่
เออ
เจ็ด
เออกินบาทเดียวแล้ว
ยังบ่จนซ้ำเนาะวะก็วะเฮิงเนาะ
โจนว่า
มันคือบ่คือกันเนาะ
วะเฮิง
อันมาแต่สวรรค์เนี่ยมันออกมา
คันสิได้มันบ่ได้วะเฮิงเด้ออีหล่าเอ้ย
บ่แล้ว
อืม
จังหน่อยเจ็บจังหน่อยเจ็บจังหน่อยเจ้าสิมันอยู่ได้เนาะ
จันจันจันจะสิบ่ได้หันใจพุ่นเลย
อยู่บ่ได้จะบิ
อืม
จันจันค่ะแล้วก็เบ่งแล้วบัด
อย่างน้อยนึงเศร้ายังวะคันมาว่าใจขาดกันยังวะมันสิได้
อันนี้นะว่าจนว่าบ่เกิงหึง
อืม
เนาะ
เรื่องเถื่อเครื่องชั่วโมงเลยเถื่อ
ผู้
อันฮักสิได้เนาะว่าไปหน่อยนึงกิ้วมาแล้วบัดนี้
โอ้ย
เฮานะ
ว่านั่งกิ้วมาเลย
พวก จักจั่นบ่จั่น ลูกออกวิทย์รถเอาแค่ลงบ่ได้
น่ะ
มันเจ็บครึ่งอยู่นั่นนี่ครึ่ง
น่ะ
กล้ามกับปูใส่
อืม
ครึ่งอยู่เลยค่ะลูกเอาวิทย์รถเอาลงบ่ได้มันจัง
อืม อืม อืม
อ่าสู้ๆหึเป็นหยังเนาะแต่คำเว้าหยัง
อืม จัก เขาบอกเนี่ย
เว้า เฮาเฮานี่แหละ
เออ
อืมแต่คำเว้าหยอกบ่นั่นนะ
อืม
อืม มันคือนอนเฉยอยู่จ้ะ
ก็ยังว่ามันบ่ได้ง่ายเองว่ะ
รีบน้อย รีบน้อย
คันเป็นแนวนี้มันได้ง่ายเองว่ะมันบ่ เนาะ
เหงา
<laughs>
แต่ว่ามันจะได้มันเจ็บจิ้วจิ้ว
เงาเงาเงาเจ็บก่อนบ่
โอ้ยนั่น
พี่น้องก็มาเยี่ยมมายามกันหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมยังบ่เคยเลย
ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้
ยังไงเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องหลาหน่อยนะพี่น้อง
อืมแม่ใหม่ เย็นเด้อ
อืมสบายด
สู้ๆ
ี
นั่นก็หวางเมื่อกี้ได้ที
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย